ต้นนั้นส่วนมากปลาดุกเนาะมันสิเข้า ในฮูนั่นปลาดุกมันสิเข้า
เมา พูด พูด เอาแล้วมีปลา
พูดทางนั้นก็มาโลดหนึ่งมาตากนำกัน
แม่เอามาบ่
ก็บ่แล่นลงมาพี้
เอาหยัง ใบตองบ่ บ่ได้
แม่นเพิ่นว่าจะบ่ตากพุ่นก็บ่จ้า
เริ่มไปถ่ายตากใบตองเนาะ โอ้ เสียดาย เอาไปอยู่นี่ บ่ไปตากใบตอง
มาตากกันหน้าก็ได้
เขาบ่ได้ไปแม่ ตอนตากใบตองหลายๆ
นี่มาเนี่ย ต้นน้อยๆก็ได้ ต้นน้อยๆโลนึงอะนะ มาจี ผมทุกคนสิกินแหละ ตัวละโล
เฮ้ ใส่กัน
ตัวละโล หัวหน้าก๊อฟ
พูด มันแล่นมาหาเองมันเว้ย มันแล่นมาหาเองเลย มันบ่มีหม่องไป มันแล่นมาหาเอง มันบ่มีหม่องหนี มันหนีบ่ได้ มันแล่นมาเองมันเลย
หมอบ่มีทางไปแล้วนะ
นั่น นั่นอยู่ข้างหลัง อัน ไอ้ดน นั่นอยู่นั่นน่ะ
พ่อ พ่อ เนี่ยทางหลังเจ้ามันมาแล้วน่ะ
เนี่ยไปหา นี่ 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 ก็เข็งแดง
ก็เข็งน่ะ
ปลาเข็งบี้ บี้ไม่ยี่ตูน
ใส่เข็ง ใส่หยัง
เออ นี่ นี่ บี้มา บี้มาให้เล่านี่ มัน เราเดี๋ยวไปเข็งไป
ไปเพิ่นทอด
เอาใส่ว่าบ่ได้เลี้ยง จอหนีเมือแต่ไปเฟซให้ว่ามันแล้วใส่จอใส่ว่า
มันหน้าที่พวกเจ้าเด้อต้นน่ะ
บ่ได้เลี้ยง บ่ได้มากินจีปลา เราไม่เพชรจีปลา
โอ้ย หน้าที่ข่อยตาก
จีล่ะ ในขุนในถังพุ่น
จีทีหลัง
ยากะจีก็ไปหยัง
อ๋อ
มึงแน่
เอามาจีเลยจ้อ
เกี่ยวออก เกี่ยวออก กุ้ง กุ้งหลายแฮง
วัดอีกเถิกเถิก วัดให้น้ำมันไปเร็วๆ เออ นั่นละ นั่นละ เออ วัดให้น้ำมันไปเร็วๆ
ไป
บักหอย
ใช่ละมา
นี่อยู่
เฮ้ย บักหอยมีบ่จี บักหอยล่ะกิน ปลาเพิ่นบ่จีไม่จักเทื่อ
หอยหลายเด้แม่โต ฮะ หอยหลายเด้
เอาบักหอยเชอรี่ ลูกบ่ บ่ เอาแม่นเมืองสิจี เอาแม่นมาเอาสิจี เอาตัวนี้หน่อย ตัวละโลนะมาจีเด้อ
มีตัวใหญ่บ่ล่ะ ตัวใหญ่แล่นหลายอยู่
บักส่ำแขนหลายโพด
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
บักส่ำแขนหลาย
อุ้ย อยู่ไส เมาเฮ็ดคือแต่
ของคำลานบ่
จังได๋เอาอยู่ในหู
เปลี่ยนเลยบ่ ฮะ จังว่าเมาของอีศูนย์เฮ็ดคือแต่
เมาจังได๋มันอยู่ในหู
เขากองไฟเลย
จีที่ล่ะว่าอยากจี จีที่ล่ะบัดนี้
นั่น เฮ็ดแล้ว
ไสล่ะ
น้ำนี่
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย เจ้าไปล้าง
เออ
โอ้ย ล้างมันเฮ็ดหยังเนาะ
นั่นได้น้ำบวบ
บ่ต้องล้างดอก ถอดหนังเลย บ่ต้อง อย่าไปล้างมัน เบิ่งหันหน้ำ เออ
จับ คันบ่จับสิเปียงน้ำลงอยู่นี่
นี่ อุ้ยจะเป็นออนซ่อนกุ้ง
อยากมันชัว
จับนี่จับจับจับ
จัดป้าในหู
เออ เมาจะเป็น
เฮ้ยปลาเข็งข้างๆน่ะเฮ้ยปลาเข็งมา
บ่ต้องล้างบ่ล้างเลยเห็นมันเสียบเลย
คนเห็นเห็นเข้าได้มันก็อยากได้
เอา ใส่อีหยัง ใบตองเอามาหลายหลายแฮง บ่ได้ไปถ่าย
ลงเอาเลย
เพิ่นห่อใบตองแม่มันแล้ว
พวกกูรถหนึ่งได้น่ะ
เนาะโต้ก็กลมเอาลงเต้เขียนจับขาไว้เพิ่นจับขาไว้เพิ่นกลมลงเอา
กองเสียหลายแฮง กองเสียหลายแฮง อุ้ย ปลาซิว ปลาซิวบ่มีบ่สิปล่อยใส่อันนี้
โอ้ บ่นี่ไหน บ่ได้อันนี้เอาแต่ปลาใหญ่กับเบียร์นี่ก็เพ่งเลยในน้ำนี่ จะต้องว่าวางไข่บางที จะต้องไปเดี๋ยว มันบ่มาเลยนี่ปะกันนั่น ไปที่เราไปเอามา โอ้
อีหยัง เจ้าห้องใส่อีหยังเดี๋ยวนี้ ใส่ เล่นบ่เจ้าห้องใส่อันนี้บ่เย็นนี่
เออนั่นนั่นนั่น เขาว่าเอียนนี่เขาอ่ะ เขาบอกว่า
รุ่นหลายก็จับรุ่นหลายแฮง
รุ่นหลายก็คนหลายก็คน
รุ่นหลายรุ่นหลายโปรดไอ้เมาไอ้เมา เอ้ยเถิกว่าได หลายอยู่บ่ ว่าไงคุณดนัยเนตรวงศ์
บอกหัวมันล่องแน่เป็นหยังอ่ะ
ไผบอกไผ
นี่ล่ะนี่นี่
บด ไผไอ้เมาไอ้เมาเมาเมา
เออก็นี่ร้าน
แม่นแล้วเมียเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นสิโยนให้แต่เมียเพิ่นลอยไปไหวโอ้ เพิ่นมานั่งข้างผัวมันแม่นแล้ว โอ้ยแพ้เปรียบเว้ย
เออเขาสิย้อนให้ทั้งหัวผู้
ปลานิลใหญ่ก็บ่เห็น นั่นย่างรถแน่นั่น รุ่นปลาข่อใหญ่กัน บัดนี้เพิ่นรุ่นปลาข่อใหญ่กัน เพิ่นสิรุ่นปลาข่อใหญ่ เอาไปมา ปลากระเดิดบ่หาคนจับก็บ่มี เอาไอ้ทิศจัดการเลยอ้าย เจ้ามาใครเนี่ยเจ้าล่ะ เออ นั่นละ แม่น แม่นอ้าย เจ้าแม่นมีแต่เจ้าล่ะพี่ ไอ้ตาลาวก็ย่างไปให้เจ้าล่ะ <laughs> ไอ้ตาลาวละฮู้ว่าไอ้ทิศสิมาเนาะ
เออ นั่นล่ะ คุ้มมา คุ้มมา
อ๋อ ตัวนี้ปลาอัน ตัวนี้ปลากระเดิด ปลากระเดิด จับคุบแห้งๆ โลด
นั่น อีกอตัวนั้นนอนเสยเนาะ
เออ โอ้ย เพิ่นอยากบ่าย
บ่มีคนอยากอันนี้เลย
เอาปลาขึ้นหน่อย เมิดแล้วปลาก็เมิด
โอ้ย อยู่ในตรง แล้วเนี่ยต้องไปเอาอันนี้มากัน ไปต่อเต้า โอ้
แล้วอีหยัง
เอียน เอามาในตู้ กูไปไม่กูในตู้
ไปจับเอียนได้ ใครเนี่ยไอ้ทิศมาทันจังหวะ ได้กินปลาข่อใหญ่ผู้เดียว เยี่ยมปานหยังบัด เออ ไปเมตตา ลาวว่า เออ ลาวก็เอิ้นอยู่
โอ้ย ไปนอนฮะ ไปนอนฮะ นำกันอยู่สองสามตัวนี่ พอดี หาหกปี
ไอ้ตา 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 นั่นปลาเข็งไอ้ตา นี่เอาแม่ไอ้
อ๋อ เพิ่นอันเพิ่นมีสิไปให้เขาเพิ่นอยู่
มึงมาไทยเอาตอนเขาวีป้ามาให้การ
ก็นี่ดิ
ได้อยู่
โอ้ สูงบ่ แม่นแล้ว เขาใส่หนึ่งหั่น
เอาเจ๊ เจ้าไป อัน เจ้าไปนี่ ไม่ต้องไปสิ ไปถ่ายอีก ไป ไม่ต้องไป
โอ้ย เขาตาก
เจ้าล่ะไปตาก
บ่ กูบ่อยากเข้าคลิปนำมึงดอก ยายกูเข้าหลายหลาย
กูขอไปเอาอันกระสอบมา มันหลายอย่างทับกัน
นี่ไงสวิงพ่อ พ่อนี่สวิง
บ่ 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 ถ่ายอยู่ไอ้
อย่าบี้ทีมป้าน้อย
บ่ ไปอันพุ่น พุ่น ทั้งพุ่น โยนนี่พุ่น เอาไว้ใส่อันนี้
นี่ นี่มัน